โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป
เพื่อนๆทำอะไรกันอยู่ ต้าเธอไม่รู้หรอว่าวันนี้เป็นวันสอบวิชาภาษาไทยของครูก้าน
อ้าวเหรอเราลืมไปเลยวันนี้เป็นวันสอบ กีตาร์ฉันต้องรีบอ่านหนังสือด้วยเร็ว อ่านหนังสือไม่ทันแน่เลย แย่แล้วฉันจะทำยังไงดี โอ๊ยอะไรเนี่ยหัวจะระเบิดแล้ว
กีตาร์ไม่เป็นไรเรามีแผนการช่วยเธอแล้ว
โอเค
สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เราคงเตรียมพร้อมสำหรับการสอบแล้วนะครับ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมเลยนะครับ ในการทำข้อสอบมีเวลา1 ชั่วโมง ไม่คุยไม่ปรึกษากันนะครับผม
ข้อสอบอะไรเนี่ยยากจัง อย่าคิดนานสิกีตาร์เธอไม่ได้อ่านหนังสือมาเลยนะ ลอกเลย กีตาร์นายตั้งใจเรียนในห้องอยู่แล้วลองทำเองดีกว่า กีตาร์จะไม่รับความหวังดีจากเพื่อนเลยหรือ ถ้าครูก้านจับได้เราจะซวยนะ ไม่
อะไรอยู่ในมือกีตาร์
กีตาร์อย่าบอกครูนะ
เค้กเป็นคนส่งข้อสอบให้กีตาร์ค่ะ เธอนั่นแหละเป็นคนบอกให้ฉันโกงข้อสอบ
คุณค่ะวันนี้เป็นวันสอบเด็กว่าผมสอบตก จึงให้ผมลอกข้อสอบครับ
ครูคิดว่าเราคงรู้แล้วว่านี่เป็นการทุจริต เราไม่ควรมองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ แค่ทำคะแนนสอบ อย่างน้อยกีตาร์ก็พูดความจริงกับครู สิ่งนี้ถือเป็นความละอายและไม่ทนต่อการทุจริต เราควรรู้ตัวได้แล้วว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี เข้าใจไหมครับ
ครับ
ถือว่านี่เป็นความผิดครั้งแรกของพวกเรา ครูจะให้บทเรียนแก่พวกเรา ในครั้งนี้คุณครูจะยกเลิกการสอบ จะเลื่อนการสอบไปนะครับผม
ขอโทษ เราผิดไปแล้วเพื่อน ครั้งหน้า เรา จะเตรียมตัวอ่านหนังสือก่อนสอบนะ
กีตาร์ไปเล่นที่สนามกันไหม
เราไม่ไปเล่น เราจะอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบ
งั้นพวกเราไปเล่นที่สนามก่อนนะ
นักเรียนครับ หมดเวลาทำข้อสอบแล้ว เอาข้อสอบมาส่งคุณครูครับผม กีตาร์มาพบคุณครูหน่อยครับ กีตาร์รู้ไหมผลคะแนนสอบของครู วันนี้เธอทำได้เต็มเลยนะ
โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป